ค่ะ วันนี้สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เก็บถั่วฝักยาวอีกแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวของเราเริ่มเป็นอุโมงค์อย่างที่เราคิดไว้แล้วนะคะ ยาวมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเขาไม่โดนพื้นนะคะ ลูกเขาก็จะตรงยาวสวยเลยค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกบนคันนานะคะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ปีนี้ฝนดีมาก นี่ดูความยาวนะคะ ยาวมาก ส่วนมากจะยาวประมาณ 50 ถึง 60 เซนติเมตรเลยนะคะ ปลอดสารปลอดภัยนะคะ ดูมีหนอน นี่นี่นี่ ปลอดภัยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ขี้วัวขี้หมูธรรมดาค่ะ แล้วก็รดน้ำหมักนะคะ นี่อันนี้พอเก็บไหมเอ่ย เหมือนจะยังนะคะ มาค่ะ ตามมา นี่ลูกนี้พอเก็บ อวบขาวมากเลยค่ะ แบบนี้จะกรอบมากเลยนะคะ นี่ โดยความสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ รุ่นตรงนี้ก็ยังพอเก็บได้อยู่นะคะ อุโมงค์ถั่ว อย่างที่ตั้งใจไว้ ซุ้มถั่ว อุโมงค์ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ยาวจริงๆ ถ้าไม่โดนพื้นก็จะเบอร์นี้เลยค่ะ เหยียดตรง ดกมากๆค่ะ นี่ปลูกบนคันนานะคะ ปลูกไม่เยอะ ปลูกประมาณ 100 เมล็ดถึงไหมคะพ่อ
ไม่
ไม่ถึงใช่ไหมคะ ได้เก็บทีเป็น 10 ถึง 15 โลเลยนะคะ เก็บแต่ละรุ่น
วิธีเก็บเก็บไงครับ ทำไมใช้กรรไกร
ใช้กรรไกรหนีบ เพราะว่านี่ค่ะ ใช้กรรไกรหนีบตรงควั่น เพราะว่านี่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมี นี่ ตรงนี้มันจะมีช่อดอกอีก เราใช้กรรไกรหนีบตรงนี้เพื่อไม่ให้ช่อดอกเขาร่วงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นดอกมาอีก ให้เราได้เก็บอีกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ มาดูตรงนี้ค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือที่เราเก็บไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะแตกออกมานี่ค่ะ เป็นดอกเพื่อที่จะเป็นลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บยอดดอกตรงนี้ไว้นี่ค่ะ แบบนี้ ตัดไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้ว นี่มาดูว่ามันออกจริงไหมนี่ค่ะ พอดอกร่วงไปแล้วนะคะ ดอกก็จะออกมาอีกแบบนี้ค่ะ นี่คือถั่วที่เราตัดไปแล้วนะคะ พอเขาเป็นดอกออกมาร่วงก็นี่ค่ะ ลูกเล็กๆเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บถั่วต้องรักษาช่อดอกที่อยู่ตรงปลายไว้ด้วยนะคะ ก็เลยต้องใช้กรรไกรหนีบ เพื่อไม่ให้ช่อดอกตรงนั้นร่วงออกไปนะคะ ร่วงหลุดออกไป อ้าว ดีดไปไหนบัดนี้ <laughs> มองไม่เห็นเลย ใช้กรรไกรหนีบนะคะ แต่ละยอด แต่ละ เขาเรียกว่าอะไร แต่ละช่อ ตรงนี้เก็บไหมคะ เก็บเลยเนาะ ได้ไหม นี่ค่ะ นะคะ นี่ อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ ยังไม่ได้เป็นรุ่นที่สอง เพราะว่าตรงนี้เพิ่งเริ่มเป็นอุโมงค์ ตั้งใจมาก มองไม่ค่อยเห็น ถ้าอันไหนเราไม่มั่นใจเราก็หมุนเอาก็ได้นะคะ กลัวได้หนีบยอด กลัวกรรไกรจะตัดยอดดอกด้วย ดกแบบฟินมากนะคะ คนเก็บก็จะแบบฟินๆ ตัดไปได้เรื่อยๆ ที่สำคัญคือได้เยอะมากๆ ค่ะ ถั่วจะดกหรือไม่ดกอยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ อยู่กับเมล็ดพันธุ์สัก 60% แล้วก็อยู่กับการดูแลรักษาให้เขาเจริญเติบโตอีก 40% นะคะ ระวังเหยียบนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูความดก ดูความถั่ว อยากจะให้มาเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ดูผ่านกล้องก็ยังไม่ดกเท่ากับของจริง นี่ค่ะ ช่อดอกเขาสมบูรณ์มาก เดี๋ยวก็จะได้เก็บอีกรอบนึงนะคะ พอเราเก็บไปแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวอีกรอบนึง เขาก็จะบำรุงดอกเขาให้เราได้เก็บเป็นชุดๆ ไปนะคะ ดู โดนหัว โดน เราเป็นอุโมงค์เนาะ แบบว่าฟินมากๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ยาวมาก ดูนะคะ ยาวมาก ถั่วฝักยาวยาวมากจริงๆ ยาวแบบสมชื่อเลยค่ะ นี่ พาเดินถอยหลังไปดูที่เราเก็บ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาถั่วฝักยาวให้ดูนะคะ ที่เราเก็บแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวยาวสมชื่อนะคะ เราปลูกบนคะนานะคะ นี่ ถั่วฝักยาวยาวมากๆ เลย นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แบบว่าถ้าอยากมีโมเมนต์แบบนี้ก็มีเมล็ดแบ่งปันนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรดีพรรณนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ